ในช่วงชีวิตของคนเรา มันมักจะมีช่วงเวลาหนึ่งที่งดงามและน่าจดจำที่สุด มันจะเป็นช่วงเวลาที่ทุกอย่างดูเป็นใจ อะไรหลาย ๆ อย่าง ก็ดูเข้าที่เข้าทางไปหมดราวกับดังฝัน สำหรับชายที่ชื่อว่าดิโอโก้ โจต้านะครับ หากจะมีช่วงเวลาไหนสักช่วงที่ใกล้เคียงกับช่วงเวลาที่เราเพิ่งพูดไปเมื่อกี้นะครับ มันก็ควรจะเป็นปีนี้อย่างไม่ต้องสงสัย กับช่วงอายุวัย 28 ปี ที่กำลังเข้าสู่ช่วงวัยพีคของเส้นทางอาชีพ และเป็นปีที่เขาได้ก้าวเข้าสู่ช่วงเวลาอันแสนงดงามในบทบาทหัวหน้าครอบครัวอย่างเต็มตัว ในนามสโมสรโจต้าเพิ่งจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกสมัยแรกในเส้นทางอาชีพของเขากับลิเวอร์พูลเมื่อ 5 สัปดาห์ที่แล้ว ส่วนในนามทีมชาติเขาก็เพิ่งพาทีมชาติโปรตุเกสคว้าแชมป์ยูฟ่าเนชั่นส์ลีกได้สำเร็จเมื่อ 3 สัปดาห์ก่อน ส่วนบทบาทนอกสนามนั้น เขาก็เพิ่งจะเข้าพิธีวิวาห์กับแฟนสาวอย่างรูเต้คาโดโซเมื่อ 2 สัปดาห์ก่อน โดยที่มีลูกๆทั้ง 3 คนเป็นสักขีพยาน ชีวิตของเขาดูเหมือนกำลังไปได้ดี ทุกอย่างสมบูรณ์แบบไปหมดต้นสังกัดก็เพิ่งคว้าแชมป์มาได้ แล้วก็ได้ลงทุนต่อยอดเสริมทีม เสริมความแข็งแกร่งสำหรับการไล่ล่าความสำเร็จ ซึ่งอนาคตของเขากับทีมก็ยังดูมั่นคงดี ส่วนในนามทีมชาติทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลโลก 2026 ก็กำลังรอเขาอยู่ การที่คนคนหนึ่งมีทั้งชื่อเสียง และมีทั้งครอบครัวที่อบอุ่น เชื่อว่านี่คงจะเป็นโมเมนต์ที่ใครหลาย ๆ คนอยากจะหยุดเวลาหยุดเรื่องราวเอาไว้ตรงนี้ แต่แล้วสุดท้ายทุกสิ่งทุกอย่างกลับพลิกผันอย่างไม่ทันตั้งตัว และนี่ก็คือสัจธรรมของชีวิต ไม่มีใครรู้ว่าพรุ่งนี้อะไรจะเกิดขึ้น ความงดงามของช่วงเวลาดังกล่าวกลับกลายเป็นเรื่องราวโศกเศร้าในชั่วพริบตา และนี่ก็คือการจากไปของดิโอโก้ โจต้านะครับ แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง isoon ด้วยนะครับ จุดเริ่มต้นของความโศกเศร้านี้ เริ่มจากเมื่อประมาณบ่าย 3ตามเวลาประเทศไทยเมื่อวานนะครับ สื่อเจ้าดังของสเปนอย่างมาก้าได้รายงานว่าดิโอโก้ โจต้าประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์จนเสียชีวิตในช่วงเช้าของวันที่ 3 กรกฎาคมที่เมืองซาโมราประเทศสเปน โดยเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นบริเวณกิโลเมตรที่ 65 บนทางหลวงสาย A-52 ใกล้เขตเทศบาลปาลาซิโอสเดซนาเบีย โดยโจต้าได้เดินทางมาพร้อมกับอังเดรซิลวา น้องชายวัย 26 ปี ซึ่งก็เป็นนักฟุตบอลอาชีพเช่นเดียวกัน ก่อนที่รถจะเสียหลักหลุดออกนอกถนนแล้วก็เกิดไฟลุกไหม้ทำให้ทั้งคู่เสียชีวิตในที่เกิดเหตุ ซึ่งในตอนแรกๆนะครับแฟนๆทุกคนเนี่ยต่างก็ภาวนาให้ข่าวนี้เป็นแค่ fake news ถึงแม้ว่าลึกๆแล้วอาจจะรับรู้ได้ว่าสื่อชื่อดังระดับผู้ติดตามหลัก 6.7 ล้านคนเนี่ยไม่มีทางที่จะอำกันเล่นๆแน่นอน ซึ่งหลังจากนั้นนะครับสื่อเจ้าใหญ่ของสเปนทั้ง Diario AS Sport แล้วก็ Mundo Deportivo รวมถึงแหล่งข่าวจากสภาเมืองซาโมล่าต่างก็รายงานตรงกันนะครับว่าโจต้าเสียชีวิตแล้ว จนหลังจากนั้นสื่ออังกฤษก็ได้ทยอยรายงานยืนยันตรงกัน และสุดท้ายปาฏิหาริย์ก็ไม่มีจริงนะครับเมื่อสหพันธ์ฟุตบอลโปรตุเกสและสโมสรลิเวอร์พูลออกมายืนยันการจากไปของเขา โดยเบื้องลึกเบื้องหลังเนี่ยมีรายงานเปิดเผยว่าโจต้านั้นได้ปฏิบัติตามคำแนะนำของแพทย์อย่างเคร่งครัดนะครับหลังจากที่เขาได้รับการผ่าตัดที่ปอด โดยเขาต้องหลีกเลี่ยงการโดยสารผ่านเครื่องบิน ซึ่งเป็นเหตุผลที่เขาเลือกเดินทางด้วยรถยนต์ก่อนจะเกิดอุบัติเหตุเสียชีวิตนะครับ โดยที่เขา กำลังจะมุ่งหน้าไปยังเมืองซานตาเดนะครับทางตอนเหนือของสเปนเพื่อขึ้นเรือเฟอร์รี่ข้ามไปยังสหราชอาณาจักรจากนั้นโจต้าก็วางแผนจะเดินทางต่อด้วยรถยนต์นะครับเพื่อต่อไปยังเมืองลิเวอร์พูลแต่ทว่าการเดินทางครั้งนี้ของเขายังไม่ถึงจุดหมายปลายทางที่ซานตาเดเลยด้วยซ้ำนะครับเนื่องจากในจังหวะที่เขากำลังเร่งเครื่องแซงยางรถแลมโบกินีของเขาดันระเบิดกระทันหันทำให้รถเสียการควบคุมแล้วก็ชนเข้ากับขอบทางอย่างจังนะครับจนรถพลิกคว่ำแล้วก็เกิดเพลิงไหม้ซึ่งภายหลังชันสูตรเรียบร้อยนะครับก็พบว่าเป็นดิโอโก้ โจต้าแล้วก็น้องชายของเขานั่นเองโดยโจต้าย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์ของฤดูกาล 2020-2021 นะครับโดยย้ายมาจากวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์ถ้าหลายคนยังจำกันได้เขาไม่ใช่เป้าหมายแรกด้วยซ้ำนะครับที่ทัพหงแดงหมายมั่นปั้นมือจะคว้ามาเพราะว่าในตอนแรกนั้นเป้าหมายที่ลิเวอร์พูลอยากได้นั้นก็คือติโม แวร์เนอร์นะครับนักเตะทีมชาติเยอรมันซึ่งสโมสรตั้งใจจะเซ็นมาเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์เพื่อแบ่งเบาหน้าที่ของ3ประสานอย่างโมฮัมเหม็ดซาลาห์ซาดิโอมาเน่และโรเบโตเฟอร์มิโนแต่เนื่องจากติโม แวร์เนอร์เนี่ยเลือกย้ายไปยังเชลซีทำให้ลิเวอร์พูลค้นพบยอดตัวรุกสารพัดประโยชน์อย่างดิโอโก้ โจต้านั้นมีความมุ่งมั่นมากนะครับเขาไม่เคยหลงระเริงในชื่อเสียงของตัวเองไม่เคยหยิ่งทะนงตัวและไม่เคยปริปากบ่นหรืองอแงเมื่อไม่ได้รับโอกาสลงเล่นโค้ชจะจับไปเล่นในตำแหน่งไหนเขาก็พร้อมที่จะทุ่มเทอย่างเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นการเล่นริมเส้นฝั่งซ้ายแทนที่ซาดิโอมาเน่การยืนตรงกลางแทนโรเบโตเฟอร์มิโนเขาก็มักจะทำได้ดีและโจต้าก็มักจะเป็นชื่อแรกๆที่สาวกเดอะคอปมักจะคิดถึงเสมอในเกมที่ทีมใช้โอกาสเปลืองยิงทิ้งยิงขว้างซึ่งถ้าหากไม่นับโมฮัมเหม็ดซาลาห์เชื่อว่าแฟนบอลลิเวอร์พูลหลายคนคงจะยกให้เขาเป็นนักเตะที่จบสกอร์ได้เด็ดขาดเฉียบคมที่สุดในทีมโจต้าเป็นนักเตะที่ทีมสามารถฝากความหวังเอาไว้ได้โดยเขาสามารถจบสกอร์ได้ทั้ง2เท้าจนพาทีมคว้าชัยชนะมาได้นักต่อนักแล้วและถึงแม้รูปลักษณ์ภายนอกของโจต้าจะไม่ได้สูงใหญ่จุดเด่นดึงดูดด้านร่างกายก็ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษแต่เซนส์ในการเล่นฟุตบอลของเขาและทักษะในการลากกระชากเลื้อยบอลของเขาก็มักจะสร้างปัญหาให้กับคู่แข่งได้เสมอและแม้ว่าจะมีส่วนสูงเพียงแค่178เซนติเมตรแต่เขาก็มักจะโหม่งทำประตูสำคัญให้กับลิเวอร์พูลได้อย่างสม่ำเสมอด้วยทักษะและเซนส์ในการหาพื้นที่ที่ยอดเยี่ยมของเขาสิ่งหนึ่งเลยที่เป็นจุดเด่นของดิเอโก้ โจต้าคือเขาไม่ใช่นักเตะที่ใช้สรีระในการเบียดแย่งโหม่งแต่เป็นคนที่หาพื้นที่ในการโหม่งได้ดีต่างหากแถมยังมีความสามารถในการเป็นเพชฌฆาตจมูกไวในการจบสกอร์และสิ่งสำคัญที่สุดก็คือทัศนคติของเขาโจต้าสามารถเข้ากับเพื่อนร่วมทีมทุกคนได้เป็นอย่างดีและไม่เคยแสดงออกถึงอาการน้อยอกน้อยใจเมื่อไม่ได้รับโอกาสการลงสนามหรือถูกเปลี่ยนตัวออกซึ่งเขาจะเป็นคนที่แฮปปี้กับโอกาสที่ตัวเองได้รับอยู่เสมอและไม่ได้มองว่าผู้เล่นเกมรุกคนอื่นคือคู่แข่งของกันและกันช่วงไหนฟอร์มของดาร์วิน นูนเยสกำลังเข้ามาเขาก็ยินดีที่จะนั่งข้างสนามเป็นกำลังใจให้กับน้องชายคนนี้อยู่เสมอถึงแม้ว่ากระทั่งบางทีอาร์เนอร์ สล็อตจะจับเอาหลุยส์ ดิอาซหุบมาเป็น false nine เป็นตัวเลือกก่อนโจต้าเขาก็ไม่เคยแสดงออกถึงความไม่พอใจและไม่เคยมีข่าวด้านลบของเขาออกมาเลยสักครั้งและเมื่อตัวเขาได้รับโอกาสเขาก็พร้อมที่จะตอบแทนความไว้วางใจนั้นได้อย่างเต็มที่ซึ่งเราก็เห็นได้ในเกมเยือน Nottingham Forest ตอนท้ายซีซั่นที่ผ่านมาโดยโจต้าถูกเปลี่ยนลงมาในฐานะตัวสำรองก่อนจะโหม่งทำประตูได้ตั้งแต่สัมผัสบอลแรกช่วยให้ทีมคว้า1แต้มสำคัญออกมาจากถิ่นซิตี้กราวด์ได้อย่างสำเร็จตลอดเส้นทางอาชีพนักฟุตบอลของโจต้าเขาลงเล่นให้กับปากอสเดอะเฟเรรา47 นัดยิง 18 ประตูกับอีก 14 แอสซิสต์ลงเล่นให้กับ FC ปอร์โต้38 นัดยิง 9 ประตูกับ 7 แอสซิสต์ลงเล่นให้กับวูฟแฮมตัน 431 นัดยิง 44 ประตูกับ 19 แอสซิสต์พาทัพหมาป่าคว้าแชมป์ของศึกแชมเปี้ยนชิพประจำฤดูกาล 2017-2018 เลื่อนชั้นขึ้นมาได้สำเร็จ และก็มาถึงสโมสรสุดท้ายของเขากับช่วงเวลา 5 ปีที่ลิเวอร์พูลโจต้าลงเล่นไปทั้งหมด 182 นัด ยิงไป 65 ประตูกับอีก 26 แอสซิสต์คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก 1 สมัย FA คัพ 1 สมัย คาราบาวคัพ 2 สมัย คอมมูนิตี้ชิลด์ 1 สมัย และเขาคือชายผู้สวมเสื้อหมายเลข 20 ที่พาสโมสรลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ลีกสมัยที่ 20 ไปครองได้สำเร็จ แต่ต่อจากนี้มันก็เป็นเรื่องราวที่น่าใจหายยิ่งนักที่เราคงไม่ได้เห็นกองหน้าที่ถ่อมตัว มีท่าเลี้ยงที่ดุยๆอันเป็นเอกลักษณ์กองหน้าที่ชอบสอดขึ้นไปโหม่งทำประตูเก่งๆและกองหน้าเจ้าของท่าดีใจจับจอยเกมและ baby shark คนนี้อีกต่อไปแล้ว บางทีโลกนี้มันก็ช่างโหดร้ายนะที่ครั้งหนึ่งเราได้รู้จักกันได้สมหวังผิดหวังดีใจเสียใจร่วมกัน แต่เสียดายที่เราไม่ได้มีโอกาสบอกลากัน โดยในตอนนี้นะครับเราก็ได้เห็นความงดงามของโลกฟุตบอล นั่นก็คือสปิริตของทุกคนที่ส่งกำลังใจและแสดงความเสียใจต่อเหตุการณ์ครั้งนี้ที่เกิดขึ้นอย่างล้นหลาม ซึ่งก็มีหลากหลายสโมสรและเหล่ายอดนักเตะอีกมากมาย โดยเริ่มจากแถลงการของสโมสรลิเวอร์พูลนะครับสโมสรลิเวอร์พูลขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อการจากไปอันน่าโศกเศร้าของดิโอโก้ โจต้าสโมสรได้รับแจ้งว่าผู้เล่นวัย 28 ปีรายนี้ได้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ในประเทศสเปนพร้อมกับอังเดรน้องชายของเขาลิเวอร์พูลจะไม่ให้ความเห็นเพิ่มเติมใดๆในเวลานี้และขอความเคารพต่อความเป็นส่วนตัวของครอบครัวเพื่อนและก็เพื่อนร่วมทีมของเขารวมถึงเหล่าทีมงานของสโมสรของทั้งดิโอโก้และก็อังเดรในช่วงเวลาแห่งการสูญเสียนี้โดยสโมสรจะยังคงสนับสนุนพวกเขาอย่างเต็มที่ต่อไป แล้วก็ตามมาด้วยประธานสหพันธ์ฟุตบอลโปรตุเกสอย่างเปโดโปเอนซาสหพันธ์ฟุตบอลโปรตุเกสและวงการฟุตบอลโปรตุเกสทั้งหมดรู้สึกเสียใจและโศกเศร้าอย่างสุดซึ้งต่อการจากไปของดิโอโก้ โจต้าและอังเดรซิลวาน้องชายของเขาในช่วงเช้าของวันนี้ที่สเปนดิโอโก้ โจต้าไม่ได้เป็นเพียงแค่นักเตะที่ยอดเยี่ยมที่ติดทีมชาติชุดใหญ่มาเกือบ 50 นัดเท่านั้นแต่เขายังเป็นบุคคลที่สุดแสนจะวิเศษเป็นที่เคารพรักของทั้งเพื่อนร่วมทีมและก็คู่แข่งเป็นคนที่เปี่ยมไปด้วยความร่าเริงและเป็นแบบอย่างที่ดีใน community ของเขาในนามของตัวผมเองและในนามของสหพันธ์ฟุตบอลโปรตุเกสผมขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อครอบครัวและมิตรสหายของดิโอโก้และอังเดรซิลวารวมถึงสโมสรลิเวอร์พูลและเปนยาฟิลซึ่งเป็นต้นสังกัดของทั้งคู่สหพันธ์ฟุตบอลโปรตุเกสได้ยื่นคำร้องต่อยูฟ่าเพื่อให้มีการยืนไว้อาลัยเป็นเวลา1นาทีก่อนเริ่มการแข่งขันของทีมชาติโปรตุเกสหญิงกับทีมชาติสเปนในวันพฤหัสนี้ในศึกฟุตบอลหญิงชิงแชมป์ยุโรปแล้วเราสูญเสียแชมเปี้ยนทั้งสองคนไปอย่างไม่มีวันหวนกลับการจากไปของดิโอโก้และอังเดรคือความสูญเสียที่ไม่อาจหวนคืนได้ของวงการฟุตบอลโปรตุเกสและเราจะทำทุกวิถีทางเพื่อยกย่องเกียรติประวัติของพวกเขาส่วนเจอร์เก้นคล็อปนะครับอดีตเจ้านายหรือเฮดโค้ชของดิโอโก้ โจต้าเองก็ได้โพสต์ใน Instagram ส่วนตัวว่านี่คือช่วงเวลาที่ยากเกินกว่าจะทำใจได้มันต้องมีเหตุผลที่ยิ่งใหญ่กว่านี้สิแต่ผมมองไม่เห็นมันเลยหัวใจของผมแตกสลายเมื่อได้ยินข่าวการจากไปของดิโอโก้และอังเดรน้องชายของเขาดิโอโก้ไม่ใช่แค่นักเตะที่ยอดเยี่ยมแต่เขายังเป็นเพื่อนที่ดีเป็นสามีที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรักและเป็นคุณพ่อที่อบอุ่นและห่วงใยลูกๆพวกเราจะคิดถึงคุณมากๆผมขอส่งความอธิษฐานความห่วงใยและกำลังใจทั้งหมดไปยังรูเต้ ลูกๆและครอบครัวเพื่อนๆทุกคนที่รักพวกเขาหลับให้สบายนะดิโอโก้ด้วยรักจากเจอเก้นนอกจากนี้นะครับคริสเตียโนโรนัลโดรุ่นพี่ทีมชาติของเขาก็ได้โพสต์ผ่านโซเชียลมีเดียไว้ว่ามันไม่สมเหตุสมผลเอาซะเลยพวกเราเพิ่งจะอยู่ด้วยกันในทีมชาติเมื่อไม่นานมานี้เองและนายเองก็เพิ่งจะแต่งงานผมขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวภรรยาและก็ลูกๆของเขาผมขอส่งกำลังใจทั้งหมดบนโลกนี้ให้กับพวกเขาผมเชื่อว่าโจต้านายจะอยู่กับพวกเขาตลอดไปขอให้ดิโอโก้และอังเดรไปสู่สุคติพวกเราทุกคนจะคิดถึงพวกนายเสมอนะส่วนเจาคันเซโลนะครับอีกหนึ่งเพื่อนร่วมชาติของโจต้าก็ได้โพสต์ข้อความสุดซึ้งว่าวันนี้เราไม่ได้ตื่นมาแล้วสูญเสียแค่นักฟุตบอล2คนเท่านั้นแต่วันนี้เด็กทั้ง3คนต้องตื่นขึ้นมาโดยไม่มีพ่อวันนี้คุณพ่อและคุณแม่ต้องตื่นขึ้นมาโดยไม่มีลูกชายทั้ง2คนวันนี้ภรรยาคนหนึ่งต้องตื่นขึ้นมาโดยไม่มีสามีอยู่เคียงข้างวันนี้พวกเราทุกคนต่างตื่นขึ้นมาด้วยความตกใจวันนี้โลกทั้งใบกำลังไว้ทุกข์ให้กับช่วงเวลาที่หาได้ยากยิ่งที่เราจะต้องหยุดเพื่อแสดงความรู้สึกที่แท้จริงและมองสิ่งต่างๆให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นเพื่อที่จะได้เห็นคุณค่าของสิ่งที่เรามีและตระหนักรู้ถึงสิ่งที่ไม่แน่นอนและสิ่งที่เรามิอาจรับประกันได้เลยนั่นก็คือเรายังมีวันพรุ่งนี้อยู่หรือเปล่าจริงๆแล้วยังมีอีกหลายคนนะครับที่โพสต์แสดงความเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซึ่งถ้าเรามองในด้านของขุมกำลังตำแหน่งกองหน้ายังไงก็ต้องมีการเสริมเข้ามาอีกแน่ๆแต่ต้องจับตาดูในดีลของดาร์วินนูนเยสให้ดีนะครับว่าจะมีโอกาสพลิกอยู่ต่อกับทีมหรือไม่หรือสุดท้ายแล้วเขาจะต้องถูกขายออกไปเหมือนกับแผนที่วางไว้แต่แรกนะครับแล้วเสริมกองหน้าเข้ามาใหม่พร้อมกันถึง2คนซึ่งตัวของนูนเยสเองเนี่ยก็น่าจะช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่น้อยและเขาก็ได้เป็นคนแรกๆที่ออกมาโพสต์ถึงโจต้าด้วยข้อความที่ว่าไม่มีคำพูดใดจะช่วยบรรเทาความเจ็บปวดนี้ได้เลยผมจะจดจำคุณเสมอในฐานะรอยยิ้มของพี่ชายในฐานะของเพื่อนที่ดีทั้งในและนอกสนามผมขอส่งกำลังใจทั้งหมดไปยังครอบครัวของเขาจากที่ไหนสักแห่งที่เขายังอยู่ผมมั่นใจว่าเขาจะอยู่กับพวกคุณเสมอโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับภรรยาและลูกทั้ง3คนของเขาขอให้ดิโอโก้และอังเดรไปสู่สุคติและสุดท้ายนะครับก่อนที่เราจะจากกันไปในวันนี้ผมก็ขอหยิบยกข้อความของรูเบนเนเวสอดีตเพื่อนร่วมทีมของโจต้าที่วูฟและเพื่อนร่วมชาติโปรตุเกสที่ว่าเขาว่ากันว่าเราจะสูญเสียใครไปก็ต่อเมื่อเราลืมพวกเขาไปแล้วเท่านั้นแต่ฉันไม่มีวันลืมนายนะและเช่นเดียวกันพวกเราทุกคนก็ไม่มีวันลืมคุณดิโอโก้โจต้าขอให้ทั้งดิโอโก้และอังเดรไปสู่สุคติก็ถือว่าเป็นเรื่องน่าเศร้าในวงการฟุตบอลนะครับและผมก็แนะนำว่าอย่าไปดูเลยครับคลิปเหตุการณ์อุบัติเหตุดูไปก็ไม่ได้มีอะไรดีขึ้นมีแต่ความดิ่งความทุกข์มากกว่านะครับก็สุดท้ายแล้วเราก็เสียใจกันทุกคนนะครับแต่ว่าชีวิตก็ต้องดำเนินต่อไปนะครับ move on แล้วก็ระลึกถึงนักเตะที่ชื่อดิโอโก้โจต้าไว้ในความทรงจำนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ